สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เดินสายมูค่ะเดินสายมูของเรานะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนจะพาคุณผู้ฟังนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่ วัดสำปะซิวซึ่งก็เป็นวัดที่หลายๆคนเนี่ยตอนนี้กำลังอยู่ในกระแสเลยก็ว่าได้เพราะว่าวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าสาธุเป็นซีรีส์นะคะที่ออกอากาศนะคะผ่านทางช่อง Netflix ค่ะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสแรงมากๆเลยซีรีส์เรื่องนี้นะคะเขาก็ใช้พื้นที่ของวัดแห่งนี้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำค่ะซึ่งที่นี่เองก็มีอีกหลากหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะวันนี้ฝนก็จะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนั้นไปรู้จักกับที่วัดแห่งนี้กันนะคะว่าที่นี่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้างนะคะบอกเลยว่าที่วัดแห่งนี้มีกุศโลบายต่างๆที่จะสอนประชาชนอยู่เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นเลยอยากให้คุณผู้ฟังนั้นได้รู้จักซีรีส์เรื่องสาธุกันก่อนนะคะหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยมีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสกำลังมาแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็ท้าทายความเชื่อของคนไทยด้วยเนื่องจากว่ามีการพูดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะของศาสนสถานที่ดูน่าเลื่อมใสแต่ว่าก็แฝงไปด้วยเรื่องเงินนั่นเองค่ะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้นะคะเขาก็จะเล่าถึงเรื่องราวนะคะของเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะที่ต้องการจะหาช่องทางรวยนะคะไปพร้อมกับต้องรีบหาเงินมาใช้หนี้นะคะผ่านทางพุทธศาสนาก็สามารถเข้าไปดูเรื่องราวเต็มๆกันได้นะคะผ่านทางแพลตฟอร์มนะคะของ Netflix นั่นเองค่ะเรื่องราวของตัวละครนะคะก็สามารถสื่อสารความเป็นพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะหากว่าใครที่สนใจกับกระแสเรื่องนี้นะคะที่ออกมาพูดถึงเรื่องราวของศาสนาลองเข้าไปติดตามชมติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ กลับมาที่สถานที่ถ่ายทำนะคะในเรื่องสาธุกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะหลายท่านก็อาจจะสงสัยกันเหมือนกันนะคะว่าวัดที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยคือวัดอะไรกันแน่แล้วหลวงพ่อพึ่งเนี่ยมีจริงหรือเปล่าวัดสำปะซิวแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศ หนึ่งแปดห้าเจ็ดนะคะซึ่งก็ตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยโดยประชาชนในสมัยนั้นนะคะก็จะเรียกที่นี่ว่าสางบัญชีค่ะเนื่องด้วยมีการเล่าต่อๆกันมานะคะว่าที่สถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสถานที่ที่กองทัพไทยในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะได้มาหยุดพักรบกันเพื่อตรวจสอบบัญชีจำนวนทหารในกองทัพนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็เลยมีการตั้งชื่อวัดที่นี่ว่า วัดสางบัญชีนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ วัดแห่งนี้ก็ได้ถูกผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะคะ จากเดิมเนี่ยก็เรียกชื่อกันว่าวัดสางบัญชี แต่ว่าปัจจุบันก็เพี้ยนกันมานะคะ จนกลายเป็นวัดสำปะซิวจนมาถึงทุกวันนี้นั่นเองค่ะ ภายในบริเวณวัดนะคะ ก็จะมีการขุดพบภาชนะดินเผาเก่าแก่มากมาย แล้วก็เป็นแหล่งที่ตั้งเตาเผาภาชนะดินเผาทำให้วัดสำปะซิวแห่งนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งทีเดียวค่ะ สำหรับสิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้นะคะ เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างมากขึ้น นอกจากการถ่ายทำซีรีส์เรื่องสาธุแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของภาพจิตรกรรมฝาผนังค่ะ ซึ่งจะมีภาพของโดราเอมอนนะคะ ตลอดจนแองกี้เบิร์ดค่ะ แล้วก็เทพ iPad ซ่อนอยู่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นปริศนาธรรมที่ได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เป็นการดึงดูดนะคะ ให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าไปวัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับสถานที่สำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณวัดนะคะ ก็จะมีอย่างเช่นหลวงพ่อทองสำริดค่ะ พระพุทธรูปโบราณสมัยธราวดีนะคะ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่โบราณเลย ถูกค้นพบมานะคะ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หล่อด้วยนวโลหะเนื้อทองสำริดโบราณค่ะ ประกอบด้วยทองมงคลเก้าประการนะคะ ลักษณะของหลวงพ่อทองสำริดนะคะ จะนั่งอย่างสง่างาม บนฐานแท่นบัลลังก์บัวคว่ำบัวหงาย ขัดสมาธิเพชรค่ะ ซึ่งก็มีความเชื่อกันด้วยนะคะว่าองค์หลวงพ่อนั้นมีพลังอานุภาพมาก มีรัศมีแห่งสัพพพันรังสีด้วย ด้วยมหาเมตตาธิคุณนะคะ องค์หลวงพ่อนี้นะคะ ก็เลยมีผู้คนมากราบไหว้บูชา โดยเชื่อกันว่าหากมาขอพรหลวงพ่อนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จดังที่คิดนั่นเองค่ะ ถัดมากันที่พระบรมสารีริกธาตุในวัดสัมประซิวค่ะ ได้รับการถวายมาจากหลวงพ่อสนองนะคะ เจ้าอาวาสวัดสังฆทานธรรม เป็นที่บูชาสักการะของชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยว มีความเชื่อกันนะคะว่าหากใครได้มาสักการะถวายผ้าไตรบูชาก็จะเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการสูงค่ะ ส่วนพระพิฆเนศปางหมอยานะคะ เป็นพระพิฆเนศปางที่หายากนะคะ แล้วก็มีที่เดียวในจังหวัดสุพรรณบุรีด้วย มีความเชื่อกันนะคะว่าหากมาบูชาพระพิฆเนศจะหายจากโรคภัย แล้วก็มีแต่ความสำเร็จเข้ามาค่ะ องค์พระศิวลีนะคะ ภายในวัดสำปะซิวเนี่ยได้ช่างฝีมือนะคะ ปั้นขึ้นมาใหม่ โดยใช้ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ เรียกได้ว่ามีความวิจิตรแล้วก็งดงามมากๆมีความเชื่อด้วยนะคะว่าพระศิวลีเป็นพระอรหันต์ผู้มีลาภมาก ใครที่สักการะบูชาก็จะสมความปรารถนาค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อสมปรารถนาค่ะ พระพุทธรูปปรางมารวิชัยนะคะ สร้างด้วยทองสำริดเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ประดิษฐานในอุโบสถมีอายุมากกว่า หกร้อย ปีเลยทีเดียว มีพระนามอีกชื่อหนึ่งนะคะว่าหลวงพ่อสางบัญชี มีความเชื่อกันนะคะว่าสามารถบนบานให้สมปรารถนา โดยเฉพาะในเรื่องหนี้สินได้ด้วย ต่อกันด้วยพระอุโบสถค่ะ อุโบสถหลังเก่าที่มีอายุกว่า หกร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะ ได้รับการปฏิสังขรณ์เรียบร้อยแล้ว ผนังด้านในนะคะก็จะมีการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยช่างฝีมือจากวิทยาลัยในวังชาย แล้วก็ภาพจิตรกรรมฝีพระหัตถ์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตอีกด้วยค่ะ ส่วนวิหารฐานสำเภานะคะก็เป็นวิหารที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเลย ฐานของวิหารโค้งนะคะ เหมือนกับฐานของเรือสำเภา เป็นสถาปัตยกรรมที่หาชมได้ยาก และสถาปัตยกรรมแบบนี้นะคะ มีเพียงที่นี่ที่เดียวในเมืองสุพรรณบุรี ภายในวิหารนะคะ ก็ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านค่ะ ต่อกันที่ศาลาเรือนแพค่ะ เป็นศาลาที่ตั้งอยู่บนแม่น้ำสุพรรณนะคะ หรือว่าแม่น้ำท่าจีน สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเลย เป็นสถานที่สำหรับการทำทานค่ะ เพราะว่าจะมีปลาจำนวนมาก ให้มาบริจาคอาหารกัน โดยมีความเชื่อกันนะคะ ว่าเป็นที่สร้างมหาทานบารมี เป็นการต่ออายุสืบชะตา ด้วยการบริจาคอาหารให้ปลานั่นเองค่ะและสิ่งสุดท้ายนะคะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับวัดแห่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอาสมพราหมณ์พ่อปู่ชูชกค่ะ รุ่นกินบ้านคลองเมืองนะคะ เขามีความเชื่อกันนะคะว่าหากมาสักการะบูชา หวังในเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ของานให้กิจการเดินหน้า ให้มาจุดธูปบนบาน กราบขอพราหมณ์พ่อปู่ชูชกที่นี้ค่ะลักษณะพิเศษของพ่อปู่ชูชกนะคะ ก็คือจะมีไม้เท้า ซึ่งก็หมายถึงมีมนุษย์คอยช่วยเหลือค้ำชูตลอดเวลา มีย่ามค่ะ หมายถึงมีสมบัติมาก มีเงินมีทองมาก รักษาทรัพย์ได้ดี มีพุงนะคะ ก็จะหมายถึงความสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่อดอยากนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในบริเวณวัดแห่งนี้นะคะ ที่เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่าสนใจของอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีสถานที่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายเลย เอาเป็นว่าใครที่แวะเวียนผ่านไปนะคะ ที่บริเวณจังหวัดสุพรรณบุรี หากว่าได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆแล้วนะคะ อยากจะไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปกราบไหว้บูชาไป เคารพบูชากันนะคะ ไปขอพรไปไหว้กันในช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ค่ะ ว่าใครที่อยากจะไปทำบุญในช่วงนี้นะคะ ก็สามารถแวะกันไปได้ แล้วก็อย่าลืมฝากซีรีส์เรื่อง สาธุเอาไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะเอาเป็นว่าก็ไปตามดูกันได้นะคะฝนไม่สปอยแล้วกันนะคะว่าเนื้อหาเรื่องราวเป็นยังไงหากว่าสนใจก็ไปตามดูกันได้กับซีรีส์เรื่องสาธุนั่นเองค่ะอ้อแล้วก็เรื่องราวของหลวงพ่อพึ่งนะคะที่เป็นพระพุทธรูปนะคะที่อยู่ในเรื่องของซีรีส์สาธุนะคะที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าไปที่วัดสัมประซิวแล้วจะได้เจอหลวงพ่อพึ่งไหมฝนบอกเลยว่าเจอแน่นอนค่ะแต่ว่าหลวงพ่อพึ่งนะคะไม่ใช่พระประจำวัดสัมประซิวแต่ว่าเป็น mock up นะคะที่ทางทีมงานซีรีส์เนี่ยสร้างขึ้นมาหากว่าใครอยากจะไปชมหลวงพ่อพึ่งใกล้ๆนะคะก็สามารถไปกันได้ที่วัดสัมประซิวแห่งนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและเดินสายมูแล้วนะคะพบเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ